พรรคก้าวไกลก็มีเรื่องของการที่จะถูกยุบเข้าข่ายการถูกยุบกระทำความผิดของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ย พร้อมกับภูมิใจไทยวันนี้ภูมิใจไทยนิ่งไปเลยเห็นไหม
อืม
ไม่เร่งยุบภูมิใจไทย เพราะภูมิใจไทยยังไงเขาก็อยู่ฝ่ายอนุรักษ์
ฮะ ครับอืม
ฉะนั้นพรรคที่น่ากลัวก็คือพรรคก้าวไกลนี่แหละถ้าไม่มีก้าวไกลแล้วเนี่ย โอกาสที่จะพลิกขั้วกลับข้างเนี่ยเป็นไปได้ยาก
ครับ เอาละนี่คือชี้ให้เห็นว่ามันสัมพันธ์กับการเมืองกระดานใหญ่ ของประเทศนะครับอยู่
ครับ
อ้าวกลับมาที่พรรคก้าวไกลคราวนี้ พรรคก้าวไกลเนี่ย ถ้าคำแนะนำของพี่ศักดาแล้ว ถ้าพรรคก้าวไกล จะทำคะแนนเพิ่มมากขึ้น มีหลายคนมองนะ ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่ผ่านมาคะแนนดี ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วดี เพราะว่า
ครับ
มีเป้านิ่งก็คือ สองลุง แล้วก็ มีลุงไม่มีเราอยู่มา9 ปีอะไรดีขึ้นเศรษฐกิจพัง เผด็จการรัฐประหาร ก็คะแนนก็กอบโกยคะแนนเป็นกอบเป็นกำแต่ตอนนี้มาอ้างเรื่องสองลุงอะไรไม่มีแล้วไม่มีลุงแล้ว
ครับ
ทีนี้คะแนนก็จะยังดูนิ่งๆ
ครับ
อาจจะไม่ได้เพิ่มพรวดพราดเท่าไหร่สำหรับก้าวไกลเพราะว่าหาเป้ายังไม่เจอคำเป้าในทางการเมืองที่จะโยนไปแล้วได้คะแนนยังไม่เจอ แต่ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลขึ้นมา
ครับ
นี่อาจจะเป็นเป้าใหม่ที่ทำให้พรรคก้าวไกลสามารถที่จะฉกฉวย เรียกว่ายุทธศาสตร์ในการฉวยคะแนนว่าโอ้โจมตีศาลรัฐธรรมนูญโจมตีข้อหาแบบยุบแบบนี้ก็เรียกคะแนนความนิยมอันนี้ ถือว่าจะเป็น ทำให้มีคะแนนเพิ่มมากขึ้นให้กับก้าวไกลได้ไหมหรือว่าพี่ศักดาคิดว่ามี ข้อแนะนำในทางยุทธศาสตร์อื่นๆอีกสำหรับก้าวไกล
ถ้าหากว่าคนของพรรคก้าวไกลหรือ ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจมีส่วนร่วมในการตัดสินใจฟังรายการคุณพัชระนี่ผมก็ผ่านรายการนี้เลยครับว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องทำ รูปธรรมในเรื่องของการสร้าง ผลงานของพรรคการเมืองที่โดดเด่น ในสายพันธุ์ของพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลให้ชัดเจนกว่านี้ ในช่วงนั้นที่ว่าการหาเสียงแล้วไม่เกิดวาทกรรมว่ามีลุงไม่มีเรา ไม่จับมือกับสองลุงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย มันก็เป็นวาทกรรมหนึ่งในการหาเสียงเท่านั้นเองซึ่งจริงๆแล้วก็ยังเหลืออีกหลายรูปธรรมในการทำคะแนนนิยมให้พรรคก้าวไกลหรือพรรค ที่กำลังที่จะ เกิดขึ้นในอนาคตได้อีกเหมือนกัน